Why do I pull you close and then ask you for space?
All it is to say that is why is it so hard to say?
เอาละฮะสวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง ZtartUp เทรดง่ายสไตล์ตัดนะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการฝากเงินเข้ากระดานเทรด exnova นะครับก็ง่ายๆเลยนะถ้าเพื่อนล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับตรงลูกศรนี้นะครับคลิกลงมาฮะ แล้วก็ไปที่ เงินฝากครับคลิกเข้าไปเลยนะฮะ วิธีการชำระเงินนะครับผมแนะนำให้เพื่อนฝากเป็นพร้อมเพย์นะฮะค่อนข้างที่จะรวดเร็วกว่านะครับคลิกเข้าไปเลยนะส่วนสกุลเงินนะครับก็เลือกเป็นไทยบาทครับนี่ฮะ THB นะครับคลิกตรงนี้ครับแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับตรงนี้ย้ำก่อนนะครับถ้าเพื่อนเลือกสกุลเงินแล้วนะฮะ ถ้าเข้าไปเทรดแล้วไม่สามารถเปลี่ยนสกุลเงินได้นะครับแนะนำให้เลือกเป็นไทยบาทนะครับ คลิกถัดไปนะครับ พอเข้าไปหน้านี้ครับก็เลือกจำนวนเงินที่เพื่อนจะฝากครับ ผมจะฝากเป็น 2,000 บาทแล้วกันนะฮะ ส่วนโปรโมชั่นตรงนี้นะครับเราไม่มีรหัสครับก็ไม่เป็นไรฮะตรงนี้ไม่ต้องติ๊กออกนะครับ ระบบติ๊กเป็นสีส้มให้แล้วนะครับฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข ตรวจให้เรียบร้อยครับว่ายอดฝากตรงกับที่เราจะฝากหรือเปล่าครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะฮะทำการชำระนะครับ โอเคครับพอเพื่อนใส่จำนวนเงินที่จะฝากแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับให้เพื่อนใส่ธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์นะฮะย้ำนะครับใส่ธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ครับก็เลือกธนาคารเนี่ยนะฮะในที่นี้ผม ผูกพร้อมเพย์ไว้กับ KBank นะฮะหรือว่ากสิกรไทยนั่นเองนะครับ ส่วนช่องล่างนี้นะครับก็ให้เพื่อนใส่หมายเลขบัญชีธนาคารได้เลยนะครับพอกรอกเสร็จแล้วนะฮะก็กดถัดไปได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ผมได้ใส่ไว้แล้วนะครับก็กดถัดไปได้เลยครับ ตอนนี้ทางระบบก็จะแสดง QR code ให้เราสแกนชำระเงินนะฮะหรือว่าฝากเงินเข้าสู่ระบบนะครับ ก็สแกนได้เลยนะฮะ พอเราสแกน QR code ชำระเงินเสร็จเรียบร้อยระบบก็จะบอกว่าการชำระเงินสำเร็จและมีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ ทีนี้เรากลับไปดูหน้ากระดานเทรดนะฮะนี่นะฮะเงินมาแล้วนะครับ 2,000 บาทรวดเร็วทันใจใช่ไหมครับ สำหรับวิธีการฝากเงินก็ไม่ได้ยุ่งยากครับส่วนถอนนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกคลิปแล้วกันนะฮะเพื่อจะได้ไม่งงนะครับ ก็แนะนำนะฮะฝากเป็นพร้อมเพย์ถอนก็ต้องเป็นพร้อมเพย์ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเทรดนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับที่ @ztu426 ก็ย้ำนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่ก็จะมีกติกาในการเข้ากลุ่มเล็กน้อยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ